สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม Love and Sword นั่นเองวู้ฮู้ ซึ่งเกมนี้นะคะเป็นเกมแนว RPG บนมือถือที่โรแมนติกสุดๆเลยค่ะ เนื้อเรื่องเนี่ยนะคะดราม่ามากๆ เกี่ยวข้องกับเทพเซียนนะคะ ความรัก และก็ยังมีจุดเด่นเกมอีกมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการขี่กระบี่นะคะ หรือว่าจะเป็นการตกแต่งบ้านแต่งงานระบบคู่รักต่างๆ ใครที่ยังไม่มีแฟนนะคะ รีบมาสร้างตัวละครกันเลยดีกว่า หรือใครที่กำลังกระหนุงกระหนิงอยู่กับแฟนด้วยนะคะ มาเล่นเกมนี้รับรองว่าสวีทกว่าเดิมแน่นอนค่ะ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวละครกันก่อนดีกว่า เกมนี้นะคะมีให้เราเลือกตั้ง 5 อาชีพแน่ ไปดูดีกว่าว่าจะมีตัวอะไรบ้าง การันตีว่าหล่อขั้นเทพแน่นอนค่ะมาดูที่ตัวแรกกันเลย
รวดเร็ว ดังสายลม
นายทหารหนุ่มนะคะที่มาพร้อมกับดาบอันทรงพลัง
ข้า เป็นทหารของกษัตริย์
โหหน่วยการดูแข็งแรงดีเลยนะเนี่ย บุคลิกอาจจะดูเถื่อนไปหน่อยนะคะ มาดูที่ตัวต่อไปพ่อหนุ่มขาวตีที่มาพร้อมกับวิทยายุทธทวนอันเลื่องลือระบือนาม
ทะลวงทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง
เวทกระบี่ที่พลิ้วไหวของข้าจะกำจัดศัตรูทุกตัวเอง
กวัดแกว่งกระบี่ไปตามสายลม
ใครชอบเล่นแนวแนวเวทนะคะ ต้องตัวนี้เลยค่ะ แหลมเป็ดสุดๆ ตัวต่อไปจิ๋วแต่แจ๋วค่ะ หนูน้อยที่มาพร้อมกับกรงจักรที่แรงกล้า
รวดเร็วดังสายลม
ดูจากท่าควงกงจักรแล้วก็น่าจะรู้นะคะว่าพลิ้วขนาดไหน และตัวสุดท้ายค่ะ
เจ้าคิดว่าข้าสวยงามแค่ไหน
อาวุธของเขาเนี่ยแปลกมากๆเลยค่ะ ใช้ร่มเนี่ยนะ แถมยังสามารถรักษาได้อีกด้วยน่าจะมีอาชีพเป็นหมอประจำหมู่บ้านหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ
กวัดแกว่งกระบี่ไปตามสายลม
เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปลุยในเกมกันเลยดีกว่าค่ะ เข้ามาในเกมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูระบบต่างๆในเกมก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ตัวพี่แป้งเองเนี่ยนะคะ เล่นเป็นอาชีพชงฮาวาค่ะ เน้นโจมตีแบบเวทระยะไกล และยังสามารถรักษาเพื่อนๆได้อีกด้วยนะ แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ เกมนี้เนี่ยเป็นแบบคู่รักใช่ไหมดูตัวของพี่แป้งซะก่อน มีคู่ครองแล้วนะคะ แถมยังสามารถรับดอกไม้ได้ด้วย นี่ดูหล่ออะแซดนะคะ ส่งดอกไม้มาให้พี่แป้งตั้งเยอะแน่ โอ้โห โรแมนติกสุดๆเอาล่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่ status ดีกว่าค่ะ เพื่อนๆก็สังเกตจากอาชีพตัวเองนะคะ ว่ามันเด่นในด้านไหน ถ้าเป็นนักดาบเนี่ย เรื่องของร่างกายแล้วก็พลังก็สำคัญนะคะ แต่ของพี่แป้งเนี่ยเป็นนักเวทใช่ไหมก็เลยต้องอัพปัญญาเพิ่มขึ้นเยอะๆเลย เวทของเราจะได้แรงจนศัตรูเนี่ยเผ่นป่าราบหนีกลับบ้านไปเลย ก็อัพไว้ประมาณนี้ มีเลือดบ้าง เวทแรงมากๆ และก็ป้องกันนิดหน่อย ปรุดปุดปุดปรุดปุดปุด <laughs> โลกคนรวยเข้าใจเปล่า อันนี้เนี่ยเป็นฉายาของพี่แป้งเองนะคะ ครั้งนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมาเปลี่ยนฉายาให้ดูดีกว่าค่ะ เพราะว่าชื่อนี้นี่มันอาจจะเก๋าเกินไปนะคะ เดี๋ยวอาจจะโดนกระทืบได้ อย่าดูถูกฉายาพวกนี้เชียวนะ ไม่ใช่แค่สวยงามนะคะ เพราะเขาเนี่ยสามารถปลดล็อกเพื่อเพิ่ม status ให้กับตัวละครของเราได้ด้วย งั้นขอเป็นเซียนร้อยบุปผาแล้วกันนะคะ ดูมุ้งมิ้งฟรุ้งฟริ้งเหมาะกับสตรีอย่างพี่แป้งเหลือเกิน <laughs> เฮ้ และไม่ใช่เพียงแค่นั้นนะ เพราะฉันสามารถเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ได้ด้วยสำหรับใครที่ชอบตุ๊กตุนเนี่ยก็สามารถเลือกมาเปลี่ยนได้เลยค่ะ ตัวพี่แป้งเนี่ยถูกใจเจ้าแมวน้อยมากๆเลยนะคะ งั้นเปลี่ยนเป็นรูปเจ้าแมวแล้วกัน ขอบคุณเจ้านายที่เปลี่ยนผมนะครับแมว โอ้โห ภาคแบบนี้ไม่อยากจะเปลี่ยนเลยนะแมว เปลี่ยนฉายาได้แล้ว เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ได้แล้ว มาดูที่สัตว์เลี้ยงกันบ้างดีกว่าค่ะ เกมนี้เนี่ยมีสัตว์เลี้ยงที่น่ารักมากๆเลยนะคะ แถมยังแฝงความโหดเหี้ยมอีกด้วย ไปดูเลยว่ามีตัวอะไรบ้าง แฉวบสวัสดีครับ ผมชื่อหยดมือครับ มังกรดำสัญชาตินิโกร เดี๋ยวมังกรมีสัญชาตินิโกรด้วยเหรอ ชวิงนี่คือสัตว์ทั้งหมดค่ะ จะบอกว่าเจ้าสัตว์พวกนี้นะคะ มี skill ที่สามารถช่วยเราต่อสู้ได้ด้วย ไม่ใช่เพียงแค่น่ารักแล้วก็โหดเหี้ยมอย่างเดียวนะคะ ระดับของสัตว์เนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญค่ะ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีสัตว์เลี้ยงที่ตัวเทพนะคะ เราก็สามารถที่จะผ่านด่านได้เร็วขึ้น ดูเจ้าตัวนี้สิ คล้ายๆกับเจ้าหมาดอสเลยนะเนี่ยเป้าเป้าเป้า ครูสวรรค์มาแล้วเป้าเป้าเป้า อย่าเลี้ยงเจ้าหมานั่นเลย เลี้ยงงูอย่างข้าดีกว่า ไม่แพนด้าไม่แพนด้าไม่มีแพนด้า อ้วนตุ๊ตะน่ารักน่าหยิก ยังไม่หมดแค่นั้นมีราชาพยัคฆ์สุดเซ็กซี่ด้วย โอ้โห หุ่นหล่อล่ำซิกแพคมาเชียว ระดับอย่างพี่แป้งแล้วเนี่ยจะมาใช้สัตว์เลี้ยงธรรมดาได้ยังไงคะ เราจะใช้ระดับ SSS เลย มาดูซิว่ามันจะเก่งแค่ไหน เอาล่ะไปลุยกันเลย ข้าอยากจะไปที่เมืองอื่นน่ะ จะทำยังไงดี ระยะทางมันไกลมากเลยนะคะเจ้านาย ถ้าอย่างนั้นคงต้องใช้ยานพาหนะแบบพิเศษ อย่าบอกนะว่าเจ้านายจะ ใช่แล้ว ฉันจะใช้เจ้านี่เลย กระบี่บิน นี่เราสามารถที่จะเลือกยานพาหนะได้ด้วยนะคะ รูปร่างหน้าตาเนี่ยมันอาจจะแปลกประหลาดนิดหน่อย แต่ว่าเจ้าพวกนี้เนี่ยจะแสดงถึงความร่ำรวยของเรา เอาอันไหนดีเนาะมีตั้งหลายอันแน่ เฮ้ย นี่ลองนี่ดีกว่า ห่อเติมเงิน เรืออันเบลเลอร์เลยนึกว่าไททานิกเลยนะเนี่ย ฉันได้เรือแล้ว แกไปได้แล้วเจ้าลูกสมุน ฮะ เดี๋ยวก่อน เจ้านาย เจ้านาย <laughs> ทิ้งลูกสมุนไว้ตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็ทำการขี่เรือ ถ้าอยากจะขึ้นแล้วก็เกาะเรือตามมา เฮ้ยเกาะไม่ทันโอ้โหรอก่อน ไม่รอแล้วไม่รอแล้ว เดี๋ยวพี่แป้งนะคะจะพาบินไปที่เมืองอื่นกันค่ะ นี่หนุ่มๆเห็นเนี่ยไม่จีบไม่ได้แล้วนะคะ รวยขนาดนี้ เอียดจอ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 ดเราต้องกำจัดหมาป่าแดนเถื่อน15 ตัวค่ะ เอ้ยเอ้ยอะไรนั่นน่ะไอ้ผู้หญิงคนนั้นมันอยู่ดีๆมันก็มาฆ่าพวกเราเฉยเลยครับ โอ้โห แป๊บเดียวหมาป่าตายไป15 ตัวแล้วค่ะ นอกนั้นนะคะ เราต้องไปกำจัดแมงป่องพิษค่ะ โอ้แมงป่องพิษอยู่ที่ไหนละเนี่ย ต้องถามลุงซะหน่อยละ ลุงคะลุงคะ เห็นแมงป่องหรือเปล่า เออแมงป่องนั่นเหรอ วันก่อนเมียลุงเพิ่งเอาไปทอดกิน ไม่น่าล่ะทำไมมันมาอยู่หน้าบ้านลุงแบบนี้นะมันจะมาล้างแค้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ เฮ้ย มันกินลูกของเรา เราจะไปฝังในตัวของมัน กำจัดไปได้แล้ว15 ตัวนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็ไปส่ง quest หลักกันเลยค่ะหน้าถ้ำตรงนี้ โอ้หนุ่มหล่อท่านตรงฟัง บรรยากาศหน้าถ้ำนี่น่าขนลุกจังเลย ตรงนี้เป็นถ้ำเดินดีๆล่ะ เราต้องบุกเข้าไปในถ้ำนี้ค่ะ อะไรกัน ในถ้ำมืดมิดนี้มีหนูท่อด้วยเหรอ ใครบอกว่าพวกเราเป็นหนูท่อ ลองมองพวกเราดีๆสิ เราคือปีศาจร้ายเลเวล 24 ลูกพี่ครับ มันไม่พูดพร่ำทำเพลง ตีพวกเราตายไปหลายตัวแล้วครับ อย่างนี้เราต้องส่งสัญญาณไปให้หัวหน้าก่อนที่พวกเราจะสูญพันธุ์เมเดเมเดฉันมาแล้วว้า เอาละพวกเราช่วยกันตี โอ้โหหัวหน้ามาก็ไม่ได้ทำอะไรได้เลย มันชนะ <laughs> อะไรกันล่ะเนี่ย ดูเหมือนว่าเราชนะแล้วเราจะเป็นชาวร็อกด้วยนะคะ โชว์ให้เขารู้ว่าฉันเนี่ยเก่งแค่ไหน นอกจาก quest หลักแล้วเนี่ยนะคะ ก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆให้เราเล่นตั้งเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการไต่หอคอยสูงนะคะ ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยได้รับทั้งของรางวัล และก็เงินรางวัลที่เยอะแยะมหาศาลเลย มีการฝึกหาสมบัติในแดนลับนะคะ ฝึกมารวีรบุรุษท้ารบ อันนี้เนี่ยก็เป็นแนวแบบ PVP สู้กันนะคะ ครั้งนี้พี่แป้งจะลองเข้าหอคอยหมื่นปีศาจให้ดูดีกว่าว่าจะเป็นยังไง ไปเลย ด่านแรกนะคะนั่นก็คือปีศาจกระดูก ไม่รู้ว่าจะโหดขนาดไหนนะคะ เอาละอยากลองดูจังเลย ไอ้เจ้ากระดูก โหนอนแพงกิ้งแบบนี้มันจะตอบโต้เราได้ไหมเนี่ย หาหัวให้ฉันหน่อยสิหัวฉันไม่รู้หายไปไหนอ่ะ ดูเหมือนว่าจะอ่อนๆนะคะ แต่เลือดเนี่ยหนามากๆเลย เอาล่ะมาช่วยกันตี นี่แน่นี่แน่ไอ้ข้างหลังนี่สัตว์เลี้ยงของเรานะคะ ตีรัวๆเลยค่ะ มีพลังด้วย สุดยอดไปเลยนะเนี่ย ดีจังเลยที่เอาตัวนี้มา สู้หน่อยนะ รู้สึกว่ามันจะแข็งแกร่งมาก แข็งแกร่งอะไรล่ะคะเจ้านาย มันไม่ตีเราสักกระติดเดียว ทีสุดท้าย เยี่ยม ฝีมือเจ้านี่ไม่เลวเลยนะ แน่นอนละเลเวลค่าตั้ง 90 กว่า เอาล่ะตอนนี้เราจะเอ้ยเดี๋ยวทำไมมีเจ้าหมาป่าจันทรามาล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าเมื่อกี้เนี่ยมันหมูหมูโอ้โห หมาป่านี่กลิ้งกระเด็นเลยค่ะ มันตีเราทีแค่60 กว่าเองนะคะ พี่แป้งตีทีเป็นหมื่น บอกแล้วว่าไม่ใช่หมูหมูนะคะ ไม่รู้ว่าเราจะต้องเจอกับตัวอะไรบ้าง แต่ของที่ได้มาเนี่ยรับรองว่าคุ้มแน่นอน เอาละตีไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่ามันจะตาย อะไรกันเนี่ยกระบองฉันมันไม่ได้เรื่องเลย ไม่ใช่กระบองแกไม่ได้เรื่องหรอกแกนั่นมันกากเองต่างหากเล่าวู้ฮู้ ฝากไว้ก่อนเถอะเจ้าเต่าเหม็นเอ้ยเจ้าหมาป่ามันว่าฉันเต่าเหม็น ต้องรีบกลับบ้านมาอาบน้ำซะแล้ว ในเกมนี้นะคะ เราสามารถตกแต่งบ้านของเราให้สวยงามและก็หรูหราได้ด้วยค่ะ แถมยังได้โบนัสกับกิจกรรมอีกด้วย มาตอนนี้นะคะพี่แป้งจะพาไปดูบ้านของพี่แป้งที่ตกแต่งเสร็จแล้วค่ะว่าจะเป็นยังไงบ้าง ข้างหน้าก็จะมียามคอยรักษาความปลอดภัยนะคะ ข้างในเนี่ยก็จะเพิ่มความมุ้งมิ้งนะคะ โดยการเอาเจ้าแมวเนี่ยมาคอยเฝ้ายามค่ะ มีคนแล้วก็ต้องมีแมวด้วยลานกว้างของแป้งเนี่ยนะคะ เราก็จะใส่เป็นเหมือนเวทีอาโกโก้แบบนี้สำหรับเอาไว้เพื่อนมาจัดงานนะคะ นั่งกระหนุกกระหนิงกันตรงนี้ได้เลย นี่มีน้องหมาดอสุดน่ารัก กลับมาแล้วล่ะครับ
กลับมาแล้วล่ะครับ
กลับมาแล้วจ้า เดี๋ยวฉันขอกลับเข้าไปอาบน้ำก่อนนะ รู้สึกตัวเนี่ยจะเหม็นน่าดูเลย ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับบ้านของพี่แป้งค่ะ มีน้ำตกข้างในสวยงามด้วยเนาะ เพื่อนๆก็ลองตกแต่งกันได้นะ ส่วนสุดท้ายก่อนที่เราจะจากกันนะคะนั่นก็คือการตกแต่งตัวละครค่ะสำหรับใครที่ชอบการตกแต่งตัวละครนะคะแล้วก็เลือกสีชุดเนี่ยได้ตามใจชอบเลยเกมนี้เนี่ยตอบโจทย์มากๆเลยค่ะสามารถเปลี่ยนทั้งทรงผมนะคะแถมชุดเนี่ยก็มีให้เลือกหลากหลายด้วยค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับวันนี้เนี่ยชอบกันหรือเปล่าถ้าชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่แป้งด้วยนะคะพี่แป้งก็มาแนะนำเกมสนุกๆเนาะเผื่อใครเนี่ยอยากจะเล่นนะคะก็สามารถโหลดได้เลยยังไงก็ฝากเกมนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบายจุ๊บๆอย่าลืมมาเล่นกับข้านะเข้าใจบอ แฮมน้องๆ คนไหนที่อยากดูคลิปใหม่ๆของพี่แป้งก่อนใครนะคะก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ให้พี่แป้งตรงนี้เลยแต่ที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะนั่นก็คือการกดที่กระดิ่งแจ้งเตือนค่ะรับรองเลยว่าพี่แป้งลงคลิปปุ๊บน้องๆ จะได้เห็นคลิปปั๊บทันทีเลยใครยังไม่กดเนี่ยนะคะก็อย่าลืมกดกันด้วยนะกดเลยกดเลยกดเลยจะได้ดูเป็นคนแรกๆเลยเนาะ